ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราแต่งตาอะไรกันมาเรียบร้อยเขียนคิ้วเรียบร้อยนะคะ จะขาดเป็นงานแบบแก้มเนาะงานปากอะไรเงี้ยนะคะ แต่วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับแก้ม พวงแก้มนะคะ ซึ่งเป็นแบบ highligh blush on ที่แบบรู้สึกแบบซื้อมาตอนแรกแบบเฮ้ยสีแบบนี้ฉันจะใช้ยังไงวะ แต่พอได้ปัดแล้วแบบสวยมาก สวยแบบสวยมากๆชอบมากๆเลยนะคะ ปัดแก้มที่ปามจะมารีวิวในวันนี้ก็คืออันนี้เลยค่ะชวิง อันนี้คือปัดแก้มจากแบรนด์เกลล่านั่นเองนะคะ เกลล่านะคะปามเคยรีวิวเป็นรองพื้นเจ้าหญิงนะคะ ก็ไปหาย้อนดูกันได้นะคะ เดี๋ยวปามลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ อันนี้เป็น Crystal High Gloss Brush นั่นเองนะคะ สีที่ปามซื้อมาคือเบอร์ 203 นะคะ แค่ packaging ก็สวยแล้วนะคะ เป็นแบบว่าดูเป็น art art หน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ด้านในสวยกว่านะคะ อันนี้มีขนาด 10 กรัมราคาที่ปามซื้อมา 120 หรือ 150 บาทนี่แหละจากร้านคุณหน่อย ร้านคุณหน่อยมีให้ที่ description box นะคะ เลื่อนลงไปก็จะเจอลิงก์ซื้อขายนะคะ packaging ด้านในจะแบบนี้ Oh my god สวยมากหรูหรามาก สวยแบบสวยมากๆนะคะ เป็นแบบเพชรเพชรนะคะ หินหินนิดนึงนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นความแบบเบอร์ มีเบอร์บอกอะไรเป็นสีแบบ rose gold นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเปิดเข้ามาด้านในนะคะพวง นี่เลยนะคะ นี่คือสี Highlight Blush On ของเขานะคะ ตอนแรกที่ปามได้มาปามก็งงนะคะ ว่าปามจะแบบใช้ยังไง เพราะสีมันเป็นความแบบน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันจะใช้งานยังไง เพราะว่ามันเป็นความแบบน้ำตาลเนาะ แต่พอได้แต่งลุคนี้ แล้วก็หยิบตัวนี้มาปัดแล้วแบบเฮ้ยสวยมาก สวยแบบสวยมาก แล้วแบบรู้สึกคุ้มค่ากับ 120 หรือ 150 ที่ลงทุนไป คือมันแบบสวยมาก วันนี้เราก็จะมาปัดให้ดู แต่ว่าก่อนปัดขอสวอชให้ดูก่อนนะ มันจะเป็นความไล่สีนะคะ ซึ่งแบบลองเดี๋ยวจะลองสวอชให้ดูก็คือทั้งแบบแยกแล้วก็แบบสีเดียวแล้วก็ผสมกัน ซึ่งแบบสวยมากชอบมากเลยนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นความบรอนบรอนสวยมากนะคะ อันนี้ highligh เดียวๆ แล้วก็อันนี้สีแบบสี bronzer เดียวๆ แล้วก็ผสมกันเป็นแบบนี้ สวยมากนะคะ วันนี้เราจะปัดให้ดูนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการปัดนะคะปั๊มแนะนำเป็นแบบแปรงลักษณะนี้ เป็น angle brush แบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของ Fatty Beauty นะคะ Makeup นั่นเองนะคะ ก็วิธีของปั๊มคือปั๊มวนอย่างนี้เลยนะคะ วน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 อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะได้สีขึ้นมา โอ้ my god สีชัดเจน ขอออกนิดนึง แต่ว่ามันไม่มี fall out หรอก แล้วก็ปัดช่วงนี้นะคะ นี่ ปัด เห็นปะ สวยมากเป็นความแบบวิ้งวาวเป็นความ highligh ที่สวยมากอะดูข้างนี้เราไม่ได้ปัดแล้วพอดูข้างนี้มันจะมีความแบบเฮ้ยมีความบรอนซ์อะเป็นความบรอนซ์ขึ้นมานะคะคือปัดวนไปก่อนนะคะรอบนึงอะปัดวนไปก่อนอย่างนี้นะคะรอบนึงช่วงโหนกแก้มที่มันยกสูงขึ้นนะคะก็คือใกล้ๆปลายหางตานั่นเองนะคะประมาณนี้ปัดไปก่อนนะคะจะได้ความ highligh ก่อนแล้วค่อยเหมือนเอาเศษๆมาลงที่หน้าแก้มอย่างเงี้ยเสร็จแล้วใช้สีเข้มอย่างเดียวแตะสีเข้มนะคะ เคาะออกนิดนึงแล้วลงช่วงนี้ นะคะมันจะเป็นการแบบ bronzer แตะสีเข้มแล้วก็มาลงช่วงโหนกแก้มตรงนี้มันจะมีความแบบบรอนซ์ ดูเป็นแบบฝอมากจนตอนนี้แบบ หน้าหมวยหน้าจีน <laughs> สุดอะไรอย่างเงี้ยดูดิเป็นความแบบฝอที่สวยมาก แล้วไม่ต้องปัด highligh เพิ่มแล้วนะเพราะอันนี้มันเป็นความแบบบรอนซ์ที่สวยแล้วนะคะ แต่ว่าก็ contour อีกทีได้นะคะก็ใช้ contour ที่ตัวเองเหมือนแบบใช้อยู่ได้เลยนะคะเป็น contour ที่ต้องเป็นความเนื้อ matte หน่อยนะคะ ก็เอามาลงใต้อันนี้เมื่อกี้เราบรอนซ์ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มาลงใต้ที่เราบรอนซ์นะคะ นี่ เก็บกรอบหน้า โอเคค่ะเราปัด highlight bronzer อะไรกันเรียบร้อยนะคะก็จะมีความแบบฝอมากนะคะลิปที่มันใช้จะเป็นลิปนูดที่มันเคยรีวิวไปนะคะหาย้อนดูกันได้นี่คือเบอร์ 04 เป็นลูกรักเป็น my favorite ในเดือน January ด้วยนะคะก็จะมีความฝอมากก็คือมีความ contour แบบไม่เยอะนะคะเพราะอันนี้มันเป็นความ bronzer อยู่แล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวปัดแก้ม bronzer highlight เกลล่าปามยกแบบให้แบบเต็ม10เลยคือชอบมากปามไม่เคยใช้ bronzer มาก่อนนะอันนี้พูดจากใจแล้วรู้สึกว่าใช้ตัวนี้แล้วแบบ happy สวยมันเป็นความสายฝอคือเราไม่ได้มีแบบเราไม่ได้แต่งตัวสายฝอนานแล้วไม่ได้แต่งหน้าสายฝอนานแล้วพอแต่งปุ๊บรู้สึกแบบเฮ้ยมันสวยอ่ะมันเข้าแล้วมันไม่ต้องมีแบบ highligh เพิ่มเติมในหน้ามันสวยมากแต่ก็คือยังไม่ได้ปัดช่วงจมูกนะเดี๋ยวใช้แปรงอันนี้มาปัดช่วงจมูกให้มันแบบอู้มัน on top ขึ้นมาคือแบบสวยอะแกดูดิมันจะมีความแบบสายฝอฝรั่งมากคือใครเป็นคนที่ชอบงานสายฝองานแบบโอ้ยแบบสายฝออะฉันจะต้องได้ฝรั่งก็คือแนะนำเป็นเกลล่าตัวนี้เลยนะคะเบอร์203มันเป็นความน้ำตาลบรอนซ์สวยมากนะคะอาจจะสูงนิดนึงสำหรับเราช่องเราเนาะ120 150ผมจำราคาที่แน่ชัดไม่ได้นะคะอันนี้ป้ายก็ไม่ได้บอกแล้วนะคะแบบราคาไม่ได้บอกมาคือชอบแนะนำถ้าถามถึงความติดทนก็ถือว่าอยู่ได้พอประมาณนะไม่ได้แบบติดอยู่ติดทนมากเอาจริงๆคือเวลาไปงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยปัดแน่นๆไปเลยถ้าคุณไปแบบงานแบบไปผับไปแบบสถานที่ที่มันมืดสลัวปัดไปเลยแน่นๆหนักๆไปเลยนะคะอันนี้ก็จะถือว่าอยู่ติดทนได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่า ถ้าแบบอุ๊ยแบบตี้ตลอดทั้งคืนยันเช้าอย่างเงี้ยถ้าโดนเหงื่อโดนน้ำอย่างเงี้ยก็หลุดนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือแบบว่ามันก็อยู่ติดทนพอสมควรสำหรับงานถ่ายแบบ สวยๆโพสอะไรอย่างนี้นะคะคือแบบก็สวยปามชอบปามเชียร์เลยนะคือปกติปามก็ไม่ได้เชียร์ highligh อะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้คือ love มากเป็นอะไรที่แบบสวยมากงานสายฝอสุด love ชอบนะคะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปามด้วยนะคะรวมถึงกด Subscribe ให้ด้วยนะคะอย่าลืมตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยรีวิวจ้า by Pamalee8 ค่ะในแฟนเพจนะคะหรือว่า Twitter กับ IG @Pamalee8 นะคะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย